มื้อนี้สิ
ศิลปินปิ้งไก่
ตำบักต้องสูตรเด็ดค่ะ สูตรของแม่ครัว เนยจัดให้
โอ้ยไปออกซื้อออกเคียงเขาอีกบ้านนี้
ตำบักต้อง สูตรเด็ด
น่ากินแล้วก็ต้องนะ
แซ่บอีหลีจ้ะ
โอ้ย กิ่งยังที่ไว้กับพี่หน่อย
รสแซ่บ สูตรเด็ดเพิ่น ต้องยำก่อนจากตำส้มบักต้องค่ะ
มันยังมันเสีย
ยักแซ่บบ่แซ่บจะมีบ่ขายน้ำปั่น
น้ำมีตำเป็นหน่วยป่ะ เอาเลย ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
ยักแซ่บบ่แซ่บเขาบ่ยอมให้ขายน้ำปั่นเลย
เด็ดบ่เด็ดสิละ
เติมเงินหยังใจ เดี๋ยวไปเอามาเติมให้
โอ้ยใส่ตะไคร้
สูตรเด็ดใส่หยังแน่น่ะ
ใส่พริกเข้าไปทำผ้าใส่พริกเป็นไหม โอเคใส่พริกเข้าไปใส่ตะไคร้เข้าไป
เป็นหยังคือใส่ตะไคร้
ว่ามันจังสูตรเด็ดแซ่บ
โอ้อันนี้คือสูตรเด็ดของเพิ่นค่ะตำบักต้อง
โอ้ย มีน้ำมีน้ำ
ต้องใส่ตะไคร้ค่ะ จะเป็นสูตรเด็ด
สูตรเด็ดเลย
แซ่บหลายค่ะ ฟังเสียงตำแล้วค่ะเอ้ยน้ำลายไหล
ตำก็เริ่มเหือดแตกเหือดแตนแล้วสิ เสียดายมันพริกหยาบสักหน่อย
สูตรเด็ดของเพิ่นต้องใส่เชียงไข่
มือนั่นคือบ่หยาบ ลมเข้าเลย เสียงดังน้ำหม้อเลยแบบ ได้ยินแต่เสียงหม้อ
พอเร็วๆ จะล็อกกันแล้วจะล็อกกันแล้ว
อ้าวใส่เนื้อลงไปบัดนี้ ใส่เนื้อเลย รส
ปรุงรสด้วยอะไร
ผงชูรส
ขาดบ่ได้คู่ครัวไทย
ผงนัวผงนัวปลาร้า
โอ้ใส่ปลาร้าตอนตำบักต้องใส่ปลาร้าตอนค่ะ แซ่บหลาย
นี่ของแท้
ค่ะ สูตรเด็ดของเพิ่น
ปลาร้าจะเป็นหลายแซ่บ
ใส่เครื่องปรุงแล้วกลิ่นหอมค่ะ น้ำลายอยากไหลๆแล้วจ้ะ
น้ำปลา นี่เป็นน้ำปลาเลย มั่ว
แซ่บหลายค่ะฟังกิน ใส่อย่างอีก
ใส่ปูกับปูดอง
โอ้สูตรเด็ดเพิ่นต้องมีปูดองนำค่ะ ตำบักต้อง รสเด็ดของเพิ่นเลยค่ะ
มันน่าใส่สองตัวเลยละ
แซ่บหลายค่ะ
ยกกันเลยดอก ใส่จานแล้วก็ยังมีหลังมาเลยนะ นี่ของแต่เลย
เอ้ยกลิ่นหอมเลยค่ะ แต่กินแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ ฟังเสียงโคกกำกัน แห้งน้ำลายเยิ้มเลยจ้ะแซ่บ หอมเด็ดแซ่บค่ะ สูตรเพิ่น ซิม <laughs> ลายไหลเลย
เอาซิม เอาซิม
ซิมเลย ไปจองเลยไหมเฮ้ย ไม่รู้รสชาติเอาจองเด็ดเข้าไปเลย
แซ่บบ้าจอง
แซ่บปะแซ่บปะ
แซ่บ
โอ้ยเด็ดค่ะสูตรของเพิ่นเองค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บลายเพื่อกินตำบักต้องสูตรเด็ด
ตอนประแดกมัน ตอนประแดก ตำบักต้องใส่ปูดอง นี่คือหน่วยไงอุ่นตามยังไง
คอยละกลืนน้ำลายนำเป็นแต่แซ่บแฮง
มันยังกินเรื่องน้ำลายอ่ะพี่ เว้าเรื่องจริงอันนี้ไม่ได้เว้าเรื่องเล่น หนังนี่ก็ยังคืนน้ำลายน้ำ หนังไฟนะนากิติมันขับแล้วนี่
แล้วพันแล้ว
ฮะโอ้ยดังให้บุดเดียวฮะแล้วจังไปเอสซอยเราก็ได้หรอก
แซ่บหลาย
บอกกล้าคืนได้ไหมครับยังไม่ค่าคอ
ไม่ใหญ่มันจะขี้วอก
โอ้สุดเด็ดสุดเด็ดสุดเด็ด ตำบักต้องใส่กระปูดอง
กินแล้วจะแซ่บนะเจ้ากัน
เสียดายแต่มันเบิดก่อน มันแซ่บแห้ง